สนับสนุนโดย ครีมโนบุสะอาดใสแบบธรรมชาติ
พี่เปิ้มจิตคะเดี๋ยวหนูมานะ
โอเคจ้ะ
โดนัท ทำไมแกสรุปบทที่สี่แบบนี้อะ มันต้องใช้ทฤษฎีเดียวกับบทที่สามไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ แล้วแกรู้ได้ไง
เอาเป็นว่าฉันรู้แล้วกันนะแต่ว่า อันนี้ก็ผิดนะ แถมอันนี้ก็ผิดทั้งหมดด้วย นี่ จะตั้งใจหน่อยดินี่มันงานจบพี่เขาเลยนะ
ฉันก็ตั้งใจอยู่นี่ไง
โอ้ยมันไม่พอหรอกมาเดี๋ยวฉันทำเองเนี่ย
เฮ้ยนี่แกทำไมต้องหงุดหงิดด้วยวะ
เอ้า
เฮ้ยเบกกี้ก๊อฟกับโดนัทจะตบกันแล้วอะ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยแกหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกแกสองคนจะตบกันเรื่องผู้ชายต่อหน้าคนอื่นไม่ได้ อายเขาไปตบกันในห้องนั่น
ไปไปไป
เฮ้ยไปไป ไป ไป
เอ้า ไปไหนกันหมดแล้ว แล้วใครจะชิมน้ำกองจากฉี่เลยเนี่ย
โอ้ยหิวน้ำคอแห้ง เฮ้ยกินน้ำมาดิ
เฮ้ยอย่าเลยพี่
ทำหวง ชื่นใจ เฮ้ยอร่อยอ่ะขอกินแก้วนะ
ฮะ
นี่ผสมอะไรหวานหวานอร่อยดี
ไม่รู้
ปล่อยปล่อยไป อะไรเนี่ยปล่อย
เย็น
โอ๊ย เอาแหละ ตอนนี้นะถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องเคลียร์กันให้รู้เรื่อง
อืม
แกแกรู้เรื่องที่ฉันแอบรองเท้าแกไปใส่เหรอ
ไม่ใช่เรื่องนั้น แต่มันเป็นเรื่องของพวกแกสองคน นั่นก็คือ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อะไรนะพี่ต่อจะถ่ายแล้วเหรอคะโอเคเดี๋ยวหนูรีบลงเลยค่ะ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 สวัสดีค่ะใช่ฉันฝากงานทางนี้เลยนะ อนาคตในวงการรอฉันอยู่ ไป อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอชัดๆให้ฉันดูด้วยนะ
โอเคโอเค เออ เอาล่ะ ถึงเวลาละ ฮัลโหลค่ะพี่พุ่มจิต คะ พี่อูปวดท้องหนักมากเหรอคะ ชิมน้ำเข้าไปเออ โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝ้ายลงมาช่วยนะคะแป๊บนึงนะคะ เอ่อ พวกแกห้ามตบกันนะเดี๋ยวฉันมารอก่อน
เมื่อกี้แกโกรธอะไรฉันอะ ก๊อฟ แกชอบพี่กันใช่ไหม
อืม
แกรู้ไหม ตอนที่ฉันนั่งทำงานกับพี่เขาอะ ข้อมูลละเอียดจังเลยนะคะนี่พี่การหาเองเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับคือน้องก๊อฟเขาเป็นคนหามาให้ครับ
กอบเนี่ยนะคะ นี่ขนาดหนูเคยขอให้มันช่วยทำการบ้านให้เนี่ยมันยังไม่ช่วยหนูเลย
เฮ้ย พี่ว่าเขาคงอยากให้น้องโดนัทเนี่ยฝึกทำอะไรด้วยตัวเองมากกว่านะครับ จริงๆแล้วอ่ะ น้องก๊อฟเป็นคนที่มีน้ำใจมากเลยนะครับ แล้วก็มักจะคอยเป็นห่วงคนอื่นอยู่เสมอด้วยแถมยังแอบช่วยเหลืออยู่ห่างๆด้วยนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่เขาดูนิ่งๆอ่ะ คนอื่นก็เลยไม่เคยรู้อะครับ
แววตาที่เขา พูดถึงแกอะ ฉันไม่เคยเห็นเวลาที่เขามองฉันเลย แล้วมันก็เป็นแววตาเดียวกันกับที่แก โมโหฉัน ตอนที่ฉันทำงานให้พี่เขาผิด
แล้ว แล้วแกไม่โกรธฉันเหรอ
จะบอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ ก็ คงโกหกอะเนอะ แต่ ฉันรู้สึกแย่มากกว่าที่ ทุกอย่างมันคลุมเครือแบบเนี้ย ก๊อฟ ฉันขอบใจแกนะ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ ตั้งแต่นี้ไปอ่ะ แกทำสิ่งที่แกอยากทำเถอะ
เฮ้ยพวกแกเรามีเรื่องต้อง
เมื่อไหร่จะมา
เออพี่พี่ต่อคะขอโทษนะคะมันมีเรื่องด่วนจริงๆอะค่ะหนูกลับมาเล่นแล้วค่ะขอบทค่ะ
ไม่เป็นไรนะพี่ได้นางเอกใหม่แล้วสวยด้วย
เอ้า
เออ พอได้ไหมครับพี่
ไอ้เก๋า
เก๋า โห พี่เห็นแต่งหน้าที่มินิมาร์ทพี่ว่าแจ่มแล้วนะ นี่สุดยอดเลยว่ะ พี่ต้องการคนเฮฮาร่าเริงแจ่มใสแบบเก๋าเลยนะ เก๋าอาจจะไม่เชื่อนะ แต่บทเนี้ยเหมือนเกิดมาเพื่อน้องเลย
เอ่ออย่าลืมค่าแสดงนี่ตกลงกันไว้นะครับ
เฮ้ยโอเค
เออปิกกี้
อืม
เธอเป็นคนจัดคิวใช่ไหม ฉันว่างแต่วันเสาร์นะ
ไม่รู้ล่ะไปจัดคิวมา อันนี้ นี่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  นะอาแฮมอาแฮมนะ เออเนี่ยพี่ชอบแบบเนี้ยนะเออหน้าตาดีเล่นดีอีกเอออย่างเงี้ยโอเคละ อ่า ฉันจะจัดการแกให้ได้พูด
ฉันจะจัดการแกให้ได้
นี่แหละอย่างเงี้ยแหละเออ
กลับมาแล้วแหละครับน้องโดนัท
คือโดนัทเขาติดธุระกระทันหันนะคะ
เหรอครับ
ค่ะ แต่ ถ้ายังไงเนี่ย ให้หนูช่วยทำแทนไหมคะ
เอ่อ ได้ครับ งั้น พี่กำลังจะไปใช้เครื่องพอดีเลยอะครับ น้องก๊อฟสนใจจะไปพี่ไหมครับ
ไปสิคะ
ไป
โดนัท แกแน่ใจแล้วนะว่าแกจะไม่เสียใจทีหลังอะ
ไม่หรอก ถ้าเป็นก๊อฟอะนะ
โอ๊ย
โอ้ย
พี่ปุ้มคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเค โอเค พี่พาพี่อู๋ไปโรงพยาบาลมาแล้วนะ โอ้ไม่ไหว
นั่งก่อนค่ะ พักก่อนค่ะพี่
พี่อู๋ตัวหนักมากเลยอะ
พี่ปื้มจีค่ะน้ำค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากจ้ะ
กินให้หมดนะคะ จะได้ดีขึ้น
ชื่นใจจริงๆเลย
โดนัท แกเอาน้ำจากไหนมา
อ่ะจากโต๊ะนี่ไง
น้ำจะฉี่ โอ้
เข้าใจพี่อูแล้ว
โอ้เดี๋ยวพี่มานะ
เป็นไรอะ
แต่ละกรุ๊ปเลือดมีความถนัดในการช่วยเหลือที่แตกต่างกัน กรุ๊ป โอ ถนัดช่วยเหลือด้านบริการ ชาวกรุ๊ป โอ เป็นกรุ๊ปที่มีน้ำใจ เมื่อต้องช่วยเหลือใคร ชาวกรุ๊ป โอ จึงมักถนัดด้านการบริการ และอำนวยความสะดวกให้คนอื่นเสมอ กรุ๊ป เอ ถนัดช่วยเหลือด้านเอกสาร ชาวกรุ๊ป เอ เป็นกรุ๊ปที่จัดระเบียบทุกอย่างได้เก่ง จึงมักถนัดในการช่วยเหลือด้านงานเอกสารสัญญากรุ๊ป บี ถนัดช่วยเหลือด้านการจัดการ ชาวกรุ๊ป บี เป็นกรุ๊ปที่มีความเป็นผู้นำสูง จึงมักถนัดในการช่วยเหลือด้านการเป็นผู้นำ ควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปด้วยดี กรุ๊ป เอ บี ถนัดช่วยเหลือด้านการค้นคว้า ชาว เอ บี เป็นกรุ๊ปที่มีสมาธิสูง จึงมักถนัดช่วยเหลือคนอื่นด้านการค้นคว้า หาข้อมูลที่ต้องใช้สมาธิอย่างสูง และนี่คือความถนัดในการช่วยเหลือของคนแต่ละกรุ๊ปเลือด อยากรู้เรื่องกรุ๊ปเลือดมากกว่านี้ ติดตามได้ใน Love Blood จัดรักให้ตรงกรุ๊ปทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงตรง ทางช่องหนึ่ง Workpoint
ผลทีสิทธิ์ประกาศออกมาแล้วนะครับ
ที่ต้องเลี้ยงฉลองผ่านแน่นอน
ดีใจด้วยนะจ๊ะที่แฟนเรียนจบแล้วจ้า เฮ้ยอะไรไม่ใช่ไม่ใช่เลยแฟนเฟิร์นที่ไหน ถ้ามีอะไรจะบอกเนี่ยก็รีบบอกนะจ๊ะเพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงงานใบเนี่ยเลี้ยงส่งพี่ๆเขาแล้วนะ
มันไม่ใช่เด็กที่เธอต้องติวนะไง คือน้องคนนั้นเนี่ยเขาจะตัวเล็กๆ ผมสั้นๆ อ่ะ นั่นไง
นี่ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ฟังอยู่ค่ะ
แล้วก็ในฐานะที่ พี่กำลังจะก้าวเดินออกไป พี่อยากจะฝากบอกน้องๆทุกคนนะครับว่า เวลาสี่ปีในรั้วมหาลัยเนี่ย มันสั้นมากครับ จงออกไป พบปะผู้คนลองผิด ลองถูกที่สำคัญนะครับพี่อยากให้น้องทุกคนเนี่ย ค้นหาตัวเองให้เจอพี่อยากถามว่า น้องก๊อฟ อยากจะบอกอะไรพี่เหรอครับ
ลืมตารับวันใหม่ วันที่อะไรไม่เหมือนเก่า เป็นวันที่ว่างเปล่าไม่มีเขา แล้วยังไงก็แค่ความรักรักที่พัดผ่าน ปล่อยใจที่รกรกให้จัดการ ได้อยู่คนเดียวสักที ต่อไปไม่มีคนรักให้หนักใจแล้ว I'm single now falling in love กับตัวเอง เว้นว่าคำว่ารักพักให้ใจสบายช่วงนี้ I'm single now ไม่รักใคร อยู่ชิวๆ พร้อมเมื่อไรเคยรักพร้อมเมื่อไรจะรีบบอกเธอ ให้เธอรู้ I'm single now ไม่รักใคร อยู่ชิวๆ พร้อมเมื่อไรเคยรักพร้อมเมื่อไรจะรีบบอกเธอ ให้เธอรู้ ให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้ ให้เธอรู้